สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม rov Chanel ในวันนี้นะครับผมก็ พรุ่งนี้ผมก็เปิดเทอมแล้วนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปยาวๆเลยนะครับผมทุกคนหรือก็ต้องรอเสาร์อาทิตย์นู่นเลยนะครับทุกคน โอเคก็ขออภัยด้วยนั่นเองครับทุกคนก็เดี๋ยวผม จะมาทำคลิปประมาณสักประมาณสามคลิปแล้วกันนะครับทุกคน มาเริ่มจากคลิปแรกที่ผมจะ ถ่ายก็คือคลิปนี้นั่นเองที่ผมจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากอาจารย์โกโจ เอาจริงนะน้อง ดูยังไงแม่งก็ไม่ใช่โกโจเว้ยผมมั่นใจในอาจารย์โกโจครับแกต้องเป็นสีขาวแน่นอน มีกุมิ กูว่าทางด้านนี้ เนี่ย โหกูว่าไม่ใช่แล้ว ทรงผมแม่งก็ไม่ใช่แล้ว อันนี้เกะโทชัวชัว กูว่าด้านนี้ เออโอ้โห ชัวชัวเลยตรงนี้ ฮะอันนี้ใครเนี่ย อ่ะอ่ะ เอ้าเฮ้ยเกิดใหม่หมดเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ดูเรื่องมหาเวทผนึกมารเยอะขนาดนั้นนะครับก็อาจจะรู้แค่บางตัว อาจจะจำได้แค่บางตัวนะครับทุกคนก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จำได้บางตัวจริงๆนะทุกคนผม ไม่ค่อยได้ดูนะครับ โอ้โหเกะโท ผมไม่ได้สีแดง มันมีปุ่มสคริปต์ด้วยนะไอตัวนี้ โอ้โหปีศาจ ผมว่า เท่าที่ผมดูนะมันสีดำ เออตัวนี้ คือรับตั้งแต่ตรงนี้ skip ครับ skip ได้ไหม skip กูเสีย Robux ยี่สิบเก้า Robux อ่ะดูนะ ก็เออไม่ใช่ยี่สิบเก้า ห้า Robux โอ้โหไม่มี Robux ด้วย Robux ผมจะบอกให้ว่าเยอะมากครับศูนย์ศูนย์ Robux เออเยอะโคตร ผมว่านะ เดาเดาไปเลยนะทุกคน ผมว่านี้ เอ้ย อันนี้เหรอ ผมว่า ต้องกลับไปต้องกลับไปเกิดหมดเลยนะเว้ยเอาไว้ดีเอาไว้ดี เดา อันนี้เอ้ย เฮ้ย เสียว อันนี้เหรอผม เฮ้ย ถูก อันนี้มีกูมิ มีกูมิ ผมว่านี้ เอ้ย เย้ ผ่านแล้ว คลิปสั้นๆเหรอวันนี้ โอเคนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ